กราบสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ข้าพเจ้าขอสรุปธรรมะกึ่งพุทธกาลตอนที่ 310 เรื่องพระโพธิสัตว์กวนอิมรับงานจากพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันอยากจะฉุดช่วยดวงจิตและล้างโลก เหล่าพระโพธิสัตว์ทั้งหลายผู้มาชุมนุมกันนั้น มีหน้าที่ทางโลกทิพย์และทางโลกมนุษย์ จากนี้จงตั้งใจฟัง และบัดนี้นั้นได้รอบได้เวลาแล้ว ที่เราทั้งหลายจะต้องฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลาย และประกาศธรรมกึ่งพุทธกาล เพื่อปกป้องดวงจิตทั้งหลายให้ปลอดภัย จากอันตรายที่จะเกิดขึ้น คือกิเลสตัณหา คือการถูกครอบงำด้วยการเวียนว่ายตายเกิด ดังนั้นเราจงเอาธรรมทั้งหลายนี้ไปปลุกจิตให้ตื่น ให้จิตทั้งหลายเหล่านั้นเข้าสู่กระแสธรรม และเข้าถึงความสว่างไสวของจิตพวกเขา และให้พวกเขาตื่นรู้ตามความเป็นจริง เพื่อมุ่งสู่พระนิพพาน จงทำหน้าที่ของตนให้เป็นขั้นเป็นตอน เราทุกคนจงตั้งใจพิจารณาธรรมดังต่อไปนี้ ธรรมในประการที่หนึ่ง จงพิจารณาถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และที่ผ่านมา ว่าในอดีต 2,560 กว่าปี เราตถาคตได้ดับขันธ์ปรินิพพาน และเหล่าตถาคตก็ได้ตระหนักว่าเวลาผ่านไป 2,500 กว่าปี ธรรมคำสั่งสอนจะต้องจางหายไป และได้คิดกันว่าจะต้องเผยแผ่ธรรมอีกครั้งหนึ่ง โดยการเผยแผ่โดยพระพุทธเจ้าน้อย โดยมหาวิทยาลัยธรรมิกราช ด้วยการรู้แจ้งในตัวในตนในหนทาง ธรรมในประการที่สอง เราทั้งหลายเป็นผู้บำเพ็ญเพียรบารมีมีมาก จนจิตของเรานั้นเป็นพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ เราทั้งหลายนั้นได้ฉุดช่วยดวงจิต ได้สร้างบารมีของตนจนเรานั้น น้ำตาตกนับครั้งไม่ถ้วน ฉะนั้น ความรู้ ญาณวิเศษ ความเป็นทิพย์ และความเมตตา สิ่งที่เรานั้นมีอยู่ย่อมเป็นเหตุที่ทำให้เราทำงานอันใหญ่นี้สำเร็จได้แน่นอน ธรรมในประการที่สาม เราทั้งหลายเมื่อไปฉุดช่วยดวงจิตแล้ว เราก็ควรเข้าใจกติกาในการฉุดช่วย คือการมีเมตตา แต่ต้องมีอุเบกขาวางเฉย การฉุดช่วยนั้นต้องมีขอบเขต กฎเกณฑ์ กติกา ธรรมในประการที่สี่ ให้เรานั้นระลึกนึกถึงหน้าที่ของตน ใครมีหน้าที่ใดก็ให้ระลึกรู้ได้ และทำให้ดีในหน้าที่ของตน ธรรมในประการที่ห้า เราจงพิจารณาตามความเป็นจริงว่า การทำเหตุใด ผลย่อมตามเหตุนั้น ธรรมในประการที่หก เราควรทำความเข้าใจว่าทุกสรรพสิ่งกว่าจะเติบโตก็ต้องใช้เวลา ทุกอย่างจะหมุนรอบไปตามเหตุตามธรรมชาติ จงทำหน้าที่ของตนให้ดี ธรรมในประการที่เจ็ด บัดนี้นั้นพระพุทธเจ้าน้อยได้ก่อเกิด ต่อจากนี้พระโพธิสัตว์น้อยใหญ่จะลงไปขับเคลื่อนงานด้วยตนเอง